สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันความคืบหน้าล่าสุดจากทาง YouTube ค่ะ YouTube มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นครั้งใหญ่อีกแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายก็จะต้องได้รับอีเมลแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาเตือนในเรื่องอะไรและเขาจะให้ทำอะไรนะคะ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ฝ้ายได้รับอีเมลฉบับหนึ่งนะคะ จากทาง YouTube ค่ะ แจ้งเรื่องของการแนะนำ Handdle YouTube เข้ามานะคะ นี่คือหัวข้ออีเมลเขานะ ซึ่งในเนื้อหาของอีเมลเขาได้แจ้งเอาไว้ว่าในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า YouTube จะเปิดตัว Handdle เพื่อช่วยให้สมาชิกชุมชนค้นหาและเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้น ซึ่งเราจะมี Handdle เป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้คนใช้เพื่อพูดถึงช่องของเรา แสดงความคิดเห็นถึงช่องเรา โพสต์ในชุมชนแล้วก็อื่นๆอีกมากมายด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ YouTube เขาแจ้งเอาไว้ว่าเขาจะเปิดโอกาสให้ทุกช่องได้เลือก Handdle ของตนเองในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ซึ่งเราจะได้รับอีเมลอีกฉบับหนึ่ง แล้วก็แจ้งเตือนใน Youtube Studio ด้วยนะคะ เมื่อเราเข้าไปที่หลังบ้านนั่นเองค่ะ และก็จะให้เราได้เลือก Handdle ในกรณีที่ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าช่องของเรามี ยู อาร์ แอล อยู่แล้ว YouTube เขาก็จะกำหนดจองชื่อใน ยู อาร์ แอล ของเราให้เป็น Handdle ก่อน โดยเราสามารถเปลี่ยนชื่อ Handdle ได้ในภายหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ถ้าหากว่าช่องไหนที่ยังไม่ได้เลือก Handdle สำหรับช่องของตัวเองแล้วเราก็ทาง YouTube เขาจะกำหนด Handdle ของเราให้โดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเองได้ในภายหลังด้วยนะคะ ส่วน Handdle ถามว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนของช่องเราบ้างล่ะ แน่นอนค่ะว่า YouTube เขาก็จะนำเจ้า Handdle ที่ว่าเนี่ย ชื่อของช่องเรานั่นแหละค่ะ ชื่อ Handdle ช่องเรานะคะ ไปไว้ตามแท็บ Short ผลการค้นหา ความคิดเห็น และก็การพูดถึงนะคะ และที่สำคัญก็คือหน้าช่องของเราเองนั่นเองค่ะ และในโอกาสต่อไปเขาก็อาจจะนำไปไว้ในส่วนอื่นๆ หรือว่าตำแหน่งอื่นๆของ YouTube ของเราได้มากขึ้นด้วยนะคะ ฝ้ายขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าชื่อ Handdle ของช่องเรานั้นจะไม่สามารถซ้ำกันได้ นั่นก็แปลว่าถ้าเรานำมาตั้งชื่อช่องของเราแล้ว คนอื่นก็จะไม่สามารถใช้ชื่อซ้ำกับเราได้อีกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์อย่าลืมนะถ้าหากว่าได้รับอีเมลแจ้งเข้ามาแล้ว และเวลาที่เข้าไปที่ Youtube Studio แอปหลังบ้านแล้วเรียบร้อย เขาขึ้นข้อความมาให้เราเลือก Handdle ก็รีบทำการเลือกเอาไว้เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกก่อนเราก็จะได้ชื่อที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเราช้าเราอาจจะไม่ได้ชื่อที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาของเขาสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ที่เขาแจ้งเข้ามาก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่แอป Youtube Studio หรือว่าแอปหลังบ้านนะคะ เราก็จะเห็นข้อความนี้เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ได้เวลาเลือกแล้วสร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้ช่อง รวมถึงช่วยให้ผู้คนค้นพบและมีส่วนร่วมกับคุณได้ โดยเลือก Handdle Handdle จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณ ดังนั้นจึงควรเลือก Handdle ที่สื่อถึงช่องของคุณค่ะ ซึ่งอย่าเพิ่งปิดตรงนี้ไปนะคะ อ่านแล้วก็ถ้าใครที่ขึ้นข้อความแบบนี้แล้วก็ให้กดเลือกเลยค่ะ กดที่เลือกนะคะ คลิกที่เลือกเลย จากนั้นเขาก็จะอธิบายให้เราได้รับรู้ค่ะว่า Handdle YouTube มันคืออะไรนะคะ เหมือนอย่างที่ฝ้ายบอกไปเมื่อสักครู่นี้ละค่ะ ทวนให้อีกครั้งตามนี้เลยก็ได้ Handdle YouTube เป็นวิธีใหม่ที่ทำให้ผู้คนค้นหาและเชื่อมต่อกับคุณได้ เนื่องจาก Handdle ของ Creator แต่ละคนนั้นจะไม่ซ้ำกัน และไม่เหมือนกับชื่อช่อง ซึ่งจะสร้างตัวตนที่เป็นเอกลักษณ์บน YouTube ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ในความเป็นจริงค่ะ ของฝ้ายเองฝ้ายตั้งให้เป็นชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย เพราะว่าจะสามารถจดจำได้ง่ายกว่า ทำให้คนที่เขาจะมาติดตามเรานั้นจดจำได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ ฝ้ายก็แนะนำว่าให้ใช้ชื่อเดียวกับชื่อช่องจะดีกว่านะคะ เพราะว่า Handdle นั้นมันสามารถเปลี่ยนได้ในภายหลังด้วยนะคะ Handdle ของ ยู อาร์ แอล ของช่อง Handdle ใหม่ของเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ ยู อาร์ แอล ของช่อง ในกรณีที่ส่วนใหญ่ ยู อาร์ แอล ที่กำหนดเองจะกลายเป็น Handdle ซึ่งแน่นอนว่าสามารถใช้ Handdle เพื่อนำผู้คนไปยังช่องของคุณเมื่อพวกเขาไม่ได้ใช้งาน YouTube อยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าจะมานำความสะดวกให้กับเรามากขึ้นนะคะ เขาก็จะยกตัวอย่างให้เราได้เห็นเรื่องของ Handdle แล้วก็ ยู อาร์ แอล ของเรานั่นเองนะคะ ด้านล่างนี้เขาก็จะมีตัวอย่างนะ เราก็สามารถคลิกลงไปดูได้นะคะ นี่ค่ะ เวลาที่ในคลิป Short นะคะ ชื่อ Handdle ของเราก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ อ่า นี่คือ Handdle ของเราก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะคะ แสดงตัวตนของคุณในแบบที่ไม่เหมือนใคร เวลาค้นหาเขาค้นหาชื่อของเราก็จะเจอ Handdle เราเลยนะคะ ผู้คนสามารถแท็กเราในวิดีโอได้ค่ะ ก็สามารถแท็ก แท็กด้วย ด้วยชื่อ Handdle ของเราได้นะคะ ให้คนอื่นค้นหาคุณบน YouTube ค่ะ ก็เป็นความสะดวกสบาย ในช่องค้นหาที่เป็นแว่นขยายตรงนี้นะคะ สามารถใส่ชื่อ Handdle ลงไปแล้วค้นหาช่องของเราได้ง่ายๆเลย ก็เป็นการสานสัมพันธ์กับผู้อื่นในชุมชน YouTube นั่นเองค่ะ เขาก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะ Handdle ปรากฏอยู่ที่ไหนบ้าง ฝ้ายได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะคะ ก็แน่นอนว่าจะอยู่ที่แท็บ Short ผลการค้นหาความคิดเห็นและการพูดถึงช่องในบางตำแหน่ง ก็จะเริ่มแสดง Handdle เข้าข้างชื่อช่องของเราแล้ว หรือว่าหน้าช่องของเราเองค่ะ และในอนาคตเขาก็จะสามารถนำไปไว้ในตำแหน่งอื่นๆ บน YouTube ของเราได้อีกด้วยนะคะ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเลือก Handdle ได้เมื่อไหร่ เขาแจ้งเอาไว้ว่าประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า แต่ว่าของฝ้ายได้เลือกแล้วเรียบร้อย เพราะเนื่องจากว่าได้รับ email วันที่ สิบ ตุลา วันที่ สิบสี่ ตุลาก็เข้าไปดูที่ Youtube Studio ก็เด้งข้อความขึ้นมาให้เราสามารถที่จะเลือก Handdle ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าของใครเด้งขึ้นมาหน้าจอเหมือนที่ฝ้ายให้ดูไปแล้ว เราก็สามารถที่จะเลือก Handdle ได้เลย ตั้งชื่อ Handdle ได้เลยนะคะ ไม่ต้องปล่อยเอาไว้นานนะ เพราะว่า Handdle ไม่สามารถซ้ำกันได้ Creator ทุกคนหรือว่าทุกๆช่องจะไม่สามารถมีชื่อ Handdle ซ้ำกันได้โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ เลือกชื่อที่เราต้องการเอาไว้ตั้งแต่แรกๆเลย คนอื่นๆเขาก็จะได้ไม่สามารถนำไปใช้ได้นั่นเองนะคะ เลือกก่อนได้เปรียบค่ะ ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่เรามาทำ Handdle ช้าเกินไป เราก็จะไม่สามารถเลือก Handdle ที่เราต้องการได้ เพราะเนื่องจากว่าคนอื่นหรือว่าช่องอื่นเขาได้ใช้ไปแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของการเลือกเลยค่ะ นี่ฝ้ายเลือกจากที่ของที่ฝ้ายเพิ่งจะเลือกไปนะคะ ก็คือเมื่อมาคลิกเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะให้เราเลือก Handdle ตรงนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยในพื้นที่สีดำนี่แหละค่ะ จากนั้นเขาจะขึ้น Handdle ให้อัตโนมัติ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับชื่อช่องของเรานะคะ ซึ่งฝ้ายเองไม่ต้องการที่จะใช้ชื่ออื่น ฝ้ายต้องการใช้ชื่อนี้ เพื่อที่จะให้เขาจดจำฝ้ายได้ง่ายๆ เพราะว่าทุกคนรู้จักช่อง Natcha Channel ก็จะสามารถค้นหาได้ง่ายนั่นเองค่ะ ฝ้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ แต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนชื่อ Handdle ใหม่ที่ไม่ซ้ำกับชื่อช่องของตัวเอง ก็สามารถพิมพ์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ แก้ไขคลิกให้เป็นเคอร์เซอร์ แล้วก็สามารถแก้ไขลงไปในช่องนี้ได้เลย พิมพ์ลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ กรณีของฝ้ายคือฝ้ายใช้ชื่อช่องของตัวเองเลยที่เขาขึ้นให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ ฝ้ายก็กดยืนยันการเลือกไปเลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะบอกแจ้งเราค่ะว่าคุณเลือก Handdle เรียบร้อยแล้ว Handdle จะเริ่มปรากฏบน YouTube ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ แล้วก็ช่องของคุณมี ยู อาร์ แอล ใหม่ก็คือชื่อนี้เป็นชื่อช่อง ยู อาร์ แอล ของเรานะคะ Natcha Channel เลย แต่ว่า ยู อาร์ แอล เดิมของช่องจะยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ เราก็กดรับทราบในพื้นที่สีดำด้านล่างนี้ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนในการเลือก Handdle ง่ายมากๆเลย ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะ ไม่กี่คลิกก็สามารถตั้งชื่อ Handdle ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบแจ้งว่าได้จอง Handdle ให้คุณแล้ว Handdle ของเราคือ Natcha Channel นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะกดเปลี่ยนได้ถ้าเราไม่ชอบนะคะ แต่ฝ้ายไม่เปลี่ยนนะ ฝ้ายตั้งใจใช้ชื่อนี้ ยู อาร์ แอล หนึ่ง ของช่องคุณก็คือตรงนี้เลย ก็ชื่อเดียวกับ Handdle นั่นแหละค่ะ จะได้จำง่ายๆนะคะ และเมื่อเราทำการตั้งค่าเลือก Handdle เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะแจ้งเข้ามาใน email ของเราเช่นกันค่ะว่าตอนนี้คุณได้เลือก Handdle เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการเลือก Handdle ได้อย่างง่ายๆ เลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เพราะว่า Handdle ไม่สามารถซ้ำกันได้ในแต่ละช่องนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ได้รับข้อความแบบนี้หรือว่าได้แจ้งทาง email แล้วเราก็รีบเข้าไปที่แอปหลังบ้าน Youtube Studio แล้วก็ทำการเลือกชื่อ Handdle ไว้ก่อนใครเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ